คำที่สามมาดูกันนะครับ อืม กินดี รสชาติดี โคตรอร่อยสำหรับผมว่ามันไม่เผ็ดเลยนะครับ จริงๆ สวัสดีครับ ผมตั้ม หนึ่งเก้าแปดแปด Channel นะครับ กลับมาพบกันเป็นประจำอีกแล้วเช่นเคยทุกวันอังคารวันพฤหัสและก็วันเสาร์นะครับ เวลาดีนะครับ เที่ยงตรงนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมากินมาม่าเผ็ดที่สุดในโลกนะครับ นั่นก็คือเจ้านี่เองนะครับ เจ้ามาม่าเผ็ดมาเลเซียนั่นก็คือ Ghost Pepper Spicy Chicken นะครับ ผมซื้อมาวางได้แค่แป๊บเดียวเจ้ามิกกี้เมาส์บ้านผมก็เล่นไปซะแล้วเป็นรูเลย เดี๋ยวผมต้องรีบเอามาทำคลิปก่อนนะครับ ก่อนที่เจ้ามิกกี้เมาส์บ้านผมมันจะแอบกินกันไปจนหมดนะครับ ทีนี้นะครับผมเห็นยูทูบเบอร์หลายๆช่องนะครับก็ได้ทำคอนเทนต์กินมาม่าเผ็ดมาเยอะมากแล้วนะครับ ทีนี้ผมก็อยากจะรู้ว่าจริง ๆ แล้วเจ้ามาม่าเผ็ดเนี่ยมันเผ็ดจริง ๆ หรือว่ามันเป็นแค่การ acting กันแน่นะครับ แต่ก่อนที่จะเพื่อนๆไปรับชมคลิปวิดีโอนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปวิดีโอดีๆต่อไปนะครับถ้าหากเพื่อนๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่า Are you ready? Let's go. แต่ก่อนที่จะไปต้มนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูก่อนตอนนี้ผมแกะเจ้าถ้วยมาม่ามาที่เรียบร้อยเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูเส้นก่อนนะครับอ่าปึ๊บเห็นภาพสวยๆหน่อยอ่าเพื่อนๆดูเส้นเส้นก็จะเป็นก้อนประมาณนี้ฮะเพื่อนๆเห็นไหมฮะแล้วภายในนะครับก็จะมีแค่ถุงน้ำจิ้มเดี๋ยวผมขออนุญาตวางก่อนถุงน้ำจิ้มก็จะเป็นแบบนี้ถุงน้ำจิ้มแบบนี้นะครับหนึ่งซองแล้วก็พร้อมกับส้อมส้อมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็สวิงแบบนี้ ปึ๊บอ่าทั้งหมดก็จะมีด้วยกันแค่สามอย่างนะครับ ในหนึ่งถ้วยโอเคเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตไปต้มก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมานะครับ ตอนนี้ผมก็ต้มมาม่าเสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูก่อนเลยว่าเมื่อต้มเสร็จแล้วหน้าตามันจะเป็นแบบไหนตอนนี้ผมก็ใส่ซอสพริกไปลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าเพื่อนๆเห็นไหม อ่าผมให้เพื่อนๆดูใกล้ๆเลย โอเคครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับสีข้นๆเข้มๆหน่อยเพราะซอสมันเป็นซอสพริกนะครับผมเดี๋ยวผมนะครับจะตักเส้นให้เพื่อนๆได้ดูอ่าเพื่อนๆดูเส้นเลย ดูใกล้ๆเลยนะครับนี่ เห็นไหมฮะ เส้นมันก็จะประมาณนี้ตักให้เพื่อนๆดูอีก ชืบ ชืบนี่ ส่วนสเกลความเผ็ดนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวแบบจริงๆแบบไม่เฟกเลยนะครับว่ามันเผ็ดไม่เผ็ดดูที่สีหน้าผมเองละกันผมจะพูดตรงๆเลย โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับก็อันดับแรกนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาต พิสูจน์ทราบกลิ่นก่อน กลิ่นค่อนข้างมีความหอมนะครับมันคล้ายๆเหมือนกับว่าเป็นซอสพริกบ้านเราเลย กลิ่นเหมือนกันเลย โอเคครับเดี๋ยวผมจะเริ่มกินคำแรกแล้วเราดูกันว่ารสชาติมันจะประมาณไหน ผมบอกเลยว่าแม่งมันโคตรอร่อยอ่ะ ผมตักเส้นนะครับผ่านเข้าปากแตะโดนลิ้นความเผ็ดมาก่อนแล้วก็ความหวานมาตาม แล้วรสชาติมันกลมกล่อมมันมีทั้งความเผ็ดความหวาน แต่ว่าความเผ็ดมันไม่ใช่เผ็ดถึงขนาดที่ว่าเราทนไม่ได้นะครับแต่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าผมเพิ่งกินไปช้อนแรก อร่อยครับอร่อย คำที่สอง อืม มันโคตรอร่อยครับ มาถึงคำที่สองถามว่าผมส่วนตัวผมว่าเผ็ดไหม ผมว่ามันไม่มันไม่เผ็ดนะครับ ผมว่ามันอร่อยอ่ะมันรู้สึก รสชาติของผมมันจะติดไปทางหวานมากกว่า คำที่สามมาดูกันครับ อืม กินดีรสชาติดีโคตรอร่อยสำหรับผมว่ามันไม่เผ็ดเลยนะครับจริงๆไม่เผ็ดไม่เผ็ดไม่เผ็ด ซึ่งมันก็แล้วแต่แต่ละคนนะแต่ส่วนผมอะค่อนข้างเขาเรียกว่าอะไรกินเผ็ดได้ค่อนข้างมากครับ พอมาเจอรสชาติแบบนี้ผมรู้สึกว่ามันมันไม่เผ็ดผมใช้คำว่าสำหรับผมนะผมใช้คำว่าไม่เผ็ดเลย แล้วมันเป็นมาม่าที่เผ็ดที่สุดในโลกได้ไงวะ ดูฮะ อืม อร่อย อร่อยอร่อยมาก ดูปากผมดิ เต็มเลยซอสพริก อย่างแก้วเนี้ยผมบังเอิญนะครับไปเจอที่ที่เซเว่นแถวบ้านผมเลยเหลือแก้วสุดท้ายพอดีเลยแล้วพอผมจะไปหาซื้ออีกผมหาซื้อไม่ได้แล้ว สำหรับเพื่อนๆคนไหนอย่างที่ผมบอกนะฮะถ้าได้แต่ดูคลิปวิดีโอแต่ยังไม่เคยกินนะครับอยากจะลองรสชาติว่ามันเผ็ดจริงไหมอร่อยจริงอย่างที่ผมพูดหรือเปล่า หรือว่าไปดูแบบยูทูบเบอร์ช่องอื่นแล้วแบบ acting เผ็ดนักเผ็ดหนาเพื่อนๆก็อยากจะรู้ว่ามันเผ็ดจริงๆไหมหรือว่ามันเป็นแค่การแสดงเฉยๆเพื่อนๆลองไปสั่งทางเน็ตได้เลย เดี๋ยวนี้ราคามันถูกแล้วมันแค่ราคาประมาณสามสิบกว่าบาทเองไม่แพงเลยนะครับมันไม่แพงเหมือนแต่ก่อนแล้วเพราะตอนนี้มันค่อนข้างหาง่ายแล้วอะแล้วก็ อย่างที่บอกอะมันค่อนข้างหมดกระแสนิยมแล้วอะราคามันก็เลยเริ่มถูกละ คำต่อไป สุดยอดอร่อยจริงฮะอร่อย ผมก็ชอบเลย เหลือแค่นี้แหละ เดี๋ยวผมจะกินให้หมดเลยนะครับผม อันจริงๆอันที่แรกผมยังผมยังไม่อยากจะกินแล้วนะฮะแต่เผอิญว่า น้องมิกกี้เมาส์มันมาเล่นซะก่อนนะสิถ้าไม่งั้นนะผมถ้าผมไม่เอามากินก่อนนะ น้องมิกกี้เมาส์ผมกินหมดแน่เลย อืม โคตรอร่อย very good เผ็ดที่สุดในโลกเหรอ กระจอก จริง อืม อืม โคตรอร่อย อืม ใกล้จะหมดแล้ว อืม อืม ผมกินหมดอืม ผมกินหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม สุดท้ายผมจะมาสรุปให้ฟังเลยนะครับ เจ้ามาม่าเผ็ดที่สุดในโลกหรือมาม่ามาเลเซีย Ghost Pepper Spicy Chicken สำหรับผมนะครับ กลิ่นค่อนข้างหอม รสชาติไม่เผ็ดนะครับ ติดไปทางหวานมากกว่า รสชาติอร่อยมาก เพื่อนๆก็ลองไปหากินกันดูนะครับสำหรับคลิปนี้เท่านี้ก่อนแล้วกัน บ๊ายบาย ถ้าหากเพื่อนๆนะครับที่เคยแต่ดูคลิปวิดีโอที่กินมาม่าเผ็ดที่สุดในโลกและยังไม่เคยกินนะครับเพื่อนๆก็ลองไปหาซื้อที่เซเว่นอีเลฟเว่นหรือว่าใน Lazada หรือว่าใน Shopee ก็ได้ในออนไลน์ตอนนี้มันหาซื้อง่ายมากแล้วก็ราคาก็ถูกไม่แพงเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับเพื่อนๆจะได้รู้ว่าที่จริงๆแล้วมันเผ็ดหรือมันไม่เผ็ดกันแน่นะครับถ้าหากเพื่อนๆนะครับอยากให้ผมทำคลิปอะไรนะครับคอมเมนต์ที่ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับผมสัญญาว่าผมจะมาอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับถ้าหากว่าเพื่อนๆนะครับชื่นชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปวิดีโอดีๆต่อไปเพียงเท่านี้เพื่อนๆก็เป็นกำลังใจและก็เป็นสปอนเซอร์ให้กับผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ